ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมย้ายมานั่งอีกฟากหนึ่งของรถนะฮะ ก็ รถบัสกำลังมุ่งหน้า จากเวไปเมืองดานังนะฮะ หรือดานังนะ ตรงนี้จะผ่านเขาเรียกว่าลังโกนะฮะ ลังโกเป็นเมือง อ่า ที่มีหาดนะครับ มีหาดทั้งสองด้าน อันนี้เป็นด้านในนะครับ ด้านในนี่ครับ ด้านนู้นจะเป็นภูเขาอยู่ไกลๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคล้ายๆกับเป็นผืนน้ำขนาดใหญ่เป็นทะเลสาบอยู่ครับ แต่ตรงนี้เรากำลังวิ่งไปเหมือนกับบนแหลมหรือว่าสันทรายนะครับ ซึ่งตรงปลายสุดของสันทรายเนี่ยจะมีเมืองนะครับ มีเมืองแล้วก็สวยมากครับ ผมว่าบรรยากาศดีเป็นแบบ เมืองประมงเล็กๆนะฮะ แล้วก็รถของเราเนี่ยจะไปเข้าอุโมงค์ไฮเวินนะครับ อุโมงค์ไฮเวินเนี่ยก็ยาวเกือบเจ็ดกิโลนะครับ เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือลอดภูเขาแนวภูเขาที่เห็นแวบๆเมื่อกี้นะครับ จะเป็นภูเขาที่สูงฮะแล้วก็ชัน ก็คือการใช้อุโมงค์เนี่ยจะประหยัดเวลาไปได้มากครับ ประมาณสัก เข้าใจว่า สามหรือสี่ชั่วโมงครับ แทนที่จะต้องไปไต่บนเขานะฮะ นี่รถกำลังเข้าสู่ตัวเมืองลังโกนะครับ เข้าใกล้มาเรื่อยๆ ตรงตลอดสองข้างทางยังมีร้านอาหารขายพวก นักท่องเที่ยวนักเดินทางที่มาแวะนะครับ ตลอดเส้นทางนะ นี่ครับ เริ่มเข้าแล้วภูเขาที่เห็นจะเห็นว่าสูงมากนะครับ แล้วก็มีเมฆนะ ประมาณ ถ้าเรียกว่าก็ น้องๆหรือว่าใกล้เคียงกับดอยอินนะครับ อันนี้เป็นแค่ เป็นแนวภูเขาด้านแรกนะครับ จริงๆแล้วมันมีสูงใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันหายอยู่ในเมฆครับ นี่รถก็อยู่ด่านผ่านทาง ด่านผ่านทางนี้เป็นด่านเก็บเงินค่าใช้อุโมงค์นะฮะ ก็คือการ ลอดอุโมงค์เนี่ยก็จะต้องเสียค่าใช้จ่าย อุโมงค์นี้ก็จะมีเป็นสองส่วน จริงๆเวียดนามเขายังไม่ได้เปิดครบนะฮะ เขาให้วิ่งสวนกันอยู่ในอุโมงค์หนึ่ง ส่วนอุโมงค์หนึ่งเขาสำรองเก็บไว้ครับ เดี๋ยวมองไปทางซ้ายมือนะครับ จะเห็นเมืองลังโกนะฮะ เมืองลังโกเนี่ย อันนี้ยังวนไปทางขวาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมือครับ เมืองลังโกจะเป็นเมืองที่เมืองเล็กๆที่ยัง เรียกว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่าคนมักจะไปเที่ยวที่อื่นมากกว่า แต่ว่าถ้าใครชอบความ แปลกๆหน่อยมันเห็นไกลๆเป็นยอดนั่นคือโบสถ์เก่านะครับ สร้างสมัยฝรั่งเศส และตรงนี้เป็นอาคารริมน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นท่าจอดเรือประมงนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับมองไปตรงนู้นนะฮะ จะเป็นสันทรายยาวยื่นไปทะเลจริงๆที่เห็นตรงนี้ยังน้อยนะครับ มันมี บางหน้าบางเวลาเนี่ยยื่นไปมากกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็มีคนมาเตะฟุตบอลมาทำกิจกรรมต่างๆนะฮะ แล้วก็ทะเลด้านนู้นสวยมากนะครับ ก็คืออาจจะไม่ขาหาดไม่ไม่ขาวสวยแบบเหมือนเมืองไทย แต่ว่าเขาก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็ลักษณะเป็นเมืองที่ยืดอยู่บนแหลมตรงนี้ผมว่าก็มีเสน่ห์นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายมือเมื่อกี้เห็นไกลๆตรงนั้นนะคือแนวทางรถไฟนะครับ รถไฟก็จะอ้อมไปอีกทางนะฮะ ก็คืออ้อมอ้อมไป เลียบผาด้านนู้นไปนะก็จะบรรยากาศเหมือนทางรถไฟเมืองกาญแต่ว่าด้านหนึ่งเป็นทะเลลองนึกภาพอย่างนั้นดูส่วนของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่อุโมงค์ไฮเวิร์นนะครับ ก็ตรงกันไปที่ ฐานของภูเขาสูงใหญ่นะฮะตรงนี้นะครับ เป็นช่องเขาไฮเวิร์นนี่อุโมงค์ไฮเวิร์นนะ ก็เนี่ยครับสูงไปมีน้ำตกมาด้วยตรงนี้ครับ ครับ แล้วพบกันใหม่กับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ครับ